นะครับ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้เห็นเชือกชื่อว่าน้อง น้องอะไรนะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family นะคะ วันนี้มาดูนะคะ งานประจำปีบวชนาคช้างที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะคะ
น้องพลอยนะครับเมื่อสักครู่น้องพลอย
วันนี้มีช้างหลายเชือกเลยนะคะ
จาก ช้าง
วันนี้ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะว่ามีช้างเชือกไหนกันบ้างนะคะ
แฟนซีนะครับเป็น เป็นลูกช้างตัวน้อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของท่านนักข่าวนะครับวันนี้ จะมีการ เขาเรียกว่า
พลายไชยาก็หันแต่ตูดนะคะ
ถ่ายทอดสดนะครับเป็นการไลฟ์สด
หันตูดให้นะคะ ไม่ยอมหันหน้ามาเลยนะคะ
นะสตรีมมิ่ง นะจาก ในส่วนของหน่วยงานเอกชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับเป็นการเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับกับงานบุญ
วันนี้มีช้างจำนวนมากนะคะ
การแห่หน้าช้างนะครับประจำปี
YouTube
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณ วัดแจ้งสว่างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ทยอยเดินทางมาถึงแล้วบางส่วนนะครับเมื่อความพร้อมปรากฏขึ้นทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดกระบวน นะครับในส่วนของท่าน
ตอนนี้กำลังตั้งขบวนนะคะเพื่อจะนำช้างนะคะแห่ไปที่วังทะลุนะคะ
ประธานในพิธีท่านหัวหน้าส่วน แล้วก็จัดกระบวน
แห่นาคไปที่วังทะลุนะคะตอนนี้
ขบวนต่างๆที่กระผมได้นำเรียนข้างต้นนะครับเป็นการสื่อถึง
ตอนนี้กำลังจัดขบวนอยู่นะคะ ตอนนี้
วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวอำเภอ ท่าตูมของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับหลายที่หลายแห่งช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลงานบุญบวชนะครับ
เป็นงานประจำปีนะคะของหมู่บ้านช้าง
บางอำเภออย่างเช่นอำเภอสังขะนะครับทางบ้านโคกไทร
บวชนาคช้างนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลาง
บ้านศาลาฝั่งนู้นก็จะมีการเลี้ยงช้างเช่นเดียวกัน เมื่อวานที่ผ่านมาก็จะมีพิธีแห่หน้าช้างเหมือนกันนะครับอุปสมบทหมู่นะครับ จาก
อ่าอันนี้เป็นพี่พลายนะคะ
บ้านโคกไทรบ้านศาลานะครับเมื่อวานนี้
พี่พลายหันตูดให้นะคะพี่พลาย
แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นงานใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเป็นงานที่ถือว่าเป็นระดับสากล
พลายชัยยาของเรานะคะ
มีมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ
เรียกว่าน้องเกมนะครับน้องเกม
ตอนนี้ก็ยังรอเวลานะคะเตรียมขบวนอยู่นะคะ
นะได้นำ นะเขาเรียกว่าชุดแต่งกายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนะไปโชว์ที่เวทีนะครับเวทีประกวดมิสแกรนด์นะครับเป็นชุดช้างนะครับชุดช้างนะชาวกูยอาเจียงนะครับไป แสดงนะครับที่เวทีมิสแกรนด์ในการในการประกวดที่ผ่านมานะครับเป็นที่ฮือฮานะครับ
ว่าแล้วของม่วง
วันนี้ก็ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วม
ว่าแล้ว ฮะของม่วงไอ้ว่าแล้ว
การ ในพิธีแห่นาคช้างด้วยเช่นกันนะครับ
อ่ะ นี่มันของม่วงอ่ะ นี่ เออไก่เฮ้ยนี่นี่นี่ ไปกันหมด ไอ้ว่าไอ้ว่าอันหัวจุ้ย
ประชาสัมพันธ์ขอความกรุณา ท่านเจ้าของรถ ที่จอดเทียบอยู่
เพื่อตั้งไอเดียวิอะไรเนาะ
ที่จอดเทียบอยู่ข้างเกยขึ้นช้างนะครับขออนุญาตท่านให้ขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนั้นจะใช้พื้นที่ในการนำช้างเข้ามาเทียบนะครับถ้ารถท่านจอดอยู่ทางในส่วนของเกยขึ้นช้างขออนุญาตท่านได้เคลื่อนรถสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ไปท่าน หัวหน้าฝ่ายจราจรนะครับอปพรได้อำนวยความสะดวกนะครับขออนุญาตเชิญรถที่จอดเทียบอยู่ข้างเกยได้เคลื่อนรถนะให้ได้พ้นพื้นที่ในการนำช้างเข้าไปเทียบนะครับเกรงจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็เกรงจะเกิดอันตรายทั้งคนและก็ทั้งช้างนะครับขอความกรุณา
ช้างเยอะคนก็เยอะนะคะวันนี้
ท่านที่จอดแล้วนะครับขออนุญาต เชิญท่านได้ขยับรถนิดหนึ่งนะครับขอความกรุณาร่วมมือกัน จะได้อำนวยความสะดวกนะครับให้
โอ้ช้างร้อนแล้วนะคะตอนนี้
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ
วันนี้ท่านได้ให้เกียรติ มาร่วมในขบวนแห่ของเราด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนิดหนึ่งนะครับ
พี่เข้มหันหน้ามาทางนี้หน่อย
ท่านใดที่มีน้ำก็แจกโรงทาน โรงทานก็หลายโรงนะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านพุทธศาสนิกชนชาวชุมชนในเขตบริการของวัดแจ้งสว่างนะครับหลวงพ่อท่านพระอาจารย์ท่านได้ขอความอนุเคราะห์ มีโรงทานในส่วนของน้ำดื่มน้ำเย็นนะครับให้ความสะดวกแก่ท่านผู้ร่วมพิธี แล้วก็น้ำครับในการฉีดหล่อเลี้ยง <laughs> ดับความร้อนให้แก่ ดับความร้อนให้แก่ขบวนช้างนะครับที่มารอในการร่วมพิธีนะครับจำนวนห้าสิบเชือก
โอ้ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ท่านใดนะคะเข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่พลายไชยาไข่เค็ม Family ของเราด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะมา เปิดการไลฟ์ให้ชมใหม่นะคะขอบคุณค่ะ